เราเข้ามาเพื่อรับการบรรจุ อาหารแห่งชีวิตคือพระวจนะของพระองค์ที่สร้างชีวิตของเรา ถ้อยคำของพระองค์ ที่ให้จิตวิญญาณของเรานั้นอิ่มเอมอยู่ในความรักของพระองค์เข้ามาเถิด เข้ามา ในยอห์นบทที่15ข้อ5เราเป็นเถาองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นกิ่ง ผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขาผู้นั้นจะเกิดผลมากเพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย และนี่คือการเข้ามา สนิท แนบสนิท เป็นเนื้อเดียวกับพระองค์ ถ้อยคำของพระองค์ เข้าไปในจิตวิญญาณ และเป็นเนื้อเดียวกัน อย่างแยกจากกันไม่ได้ ถ้อยคำของพระเยซูคริสต์ ในยอห์นบทที่17ข้อ23ข้าพระองค์อยู่ในเขา และพระองค์ทรงอยู่ในข้าพระองค์ เพื่อเขาทั้งหลายจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหมด และเพื่อโลกจะได้รู้ว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา และพระองค์ทรงรักเขาเหมือนดังที่ พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ ให้เราได้ หลับตาลง แล้วฟังถ้อยคำของพระองค์แล้วดื่มให้จิตวิญญาณท่านดื่ม ดื่ม ดื่ม ดื่มแม่น้ำแห่งชีวิต ผู้ที่กระหายเข้ามา ดื่มแม่น้ำแห่งชีวิต แล้วท่านจะอิ่มเอม และท่านจะไม่กระหายอีกเลย เพราะว่าองค์พระเยซูคริสต์ เป็นบ่อน้ำเดียวที่ทำให้ท่านอิ่มเอม จงเข้ามา ถ้าถ้อยคำของเราฝังอยู่ ในท่าน ท่านจะขอสิ่งใด ซึ่งท่านปรารถนา ท่านก็จะได้สิ่งนั้น เอเมน จิตวิญญาณของท่านกำลังดื่มพระวจนะของพระองค์ ที่ทำให้มีชีวิตขึ้น มีชีวิตขึ้น มีชีวิตขึ้น ถ้าท่านทั้งหลายรักษาพระบัญญัติของเราท่านก็จะยึดมั่นอยู่ในความรักของเรา เหมือนดังที่เรารักษาพระบัญญัติของพระบิดาและยึดมั่นอยู่ในความรักของพระองค์ นี่คือสิ่งที่เราได้บอกแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อให้ท่านยินดี เพื่อให้ความยินดี ของเราดำรงอยู่ในท่าน และให้ความยินดีของท่านเต็มเปี่ยม เต็มเปี่ยม จงเต็มเปี่ยม จงยึดมั่นในความรักของเรา ถ้อยคำขององค์พระเยซูคริสต์ในยอห์นบทที่15ข้อ10ถึง11ยึดมั่นในความรักของพระเยซูคริสต์ ยึดมั่นอยู่ในความรัก ขององค์พระเยซูคริสต์ พระเยซูเป็นอย่างไร ท่านเป็นอย่างนั้น ท่านมีกำลังเพราะท่านรับประทานอาหารแห่งชีวิตที่ท่านได้ดื่มน้ำธำรงชีวิต ท่านจะมีกำลังฝ่ายวิญญาณ ที่จะทำทุกๆสิ่งได้ เมื่อจิตวิญญาณของท่านได้รับอาหารแห่งชีวิตได้รับอาหารแห่งชีวิต พระเยซูตรัสว่าลูกทั้งหลายเอ๋ย เมื่อเจ้าทั้งหลายเข้าสนิทเป็นเนื้อเดียวกับเรา ทุกสิ่งที่เป็นของเราก็เป็นของเจ้า เราอยู่ที่ใดเจ้าก็จะอยู่ที่นั่น จงเชื่อในถ้อยคำของเรา และเจ้าจะพบเรา เมื่อเจ้าเชื่อฟังและดำเนินตามถ้อยคำของเรา เจ้าจะพบเรา จงละความกังวลกวาย จงมอบปัญหาทั้งปวงที่เจ้ามีอยู่นั้นไว้กับเราเถิด และจงวางใจแล้วตามเรามา ตามเรามา ตามเรามา เราจะให้เจ้าได้เห็นการอัศจรรย์ เราจะให้เจ้าได้เห็นการอัศจรรย์ ลูกทั้งหลายเอ๋ยจงระวัง โลกนี้จะขโมยหัวใจของเจ้าไปจากเรา อย่ารักโลกหรือสิ่งของในโลก มากกว่าเรา เรามีทุกสิ่ง เรามีทุกสิ่ง เราสามารถมอบให้กับเจ้าได้ทุกๆสิ่งที่เจ้าต้องการ จงหันมา มีความไว้วางใจเราเถิด อาจจะช้าแต่เราไม่เคยมาสาย และทันเวลาเสมอ ทันเวลาเสมอ จงเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงเถิด เจ้าอาจจะเคยชิน กับสถานที่เดิม กับกลุ่มคนเดิมแต่ลูกเอ๋ย เราพา เจ้าสูงขึ้น เราพาเจ้า สูงขึ้น แล้วเจ้าจะมีความสุข จงกล้าที่จะก้าวออกมา แล้วชื่นชมยินดีเถิด มีการอัศจรรย์มากมายก็รอคอยเจ้าอยู่ เจ้าจะไม่ได้สิ่งใหม่ถ้าเจ้าไม่กล้าก้าวออกมา เจ้าอาจจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง แต่ลูกที่รักของเรา เราจะให้เจ้า มากกว่า ทุกสิ่งที่เจ้าสูญเสียไป จงก้าวออกมา เดินตามเรา เดินตาม เสียงของเรา จงเปิดตามองสิ่งใหม่ จงเปิดตาของเจ้ามองสิ่งใหม่ จงค้นหา สันติสุขและความชื่นชมยินดีในทุกๆวัน และเจ้าจะเห็น ว่าในทุกๆวันนั้น มีสันติสุขและความชื่นชมยินดี รอคอยเจ้าอยู่เมื่อเจ้าฝึกที่จะค้นหามัน แต่หลายคน ไม่เคยค้นหา และเขาก็บอกว่า เขาไม่เคยมีสันติสุขและความชื่นชมยินดีเลย ลูกเอ๋ยถ้าเจ้าจดจ่อกับสิ่งใด เจ้าก็จะได้สิ่งนั้น เมื่อเจ้าจดจ่อ กับความทุกข์ความเจ็บปวด เจ้าก็เห็นแต่สิ่งนั้น เจ้าคิดถึงอะไร เพราะเจ้ามีสิทธิอำนาจ เจ้าสามารถเรียกทุกสิ่งเข้ามาได้ด้วยความคิดและความรู้สึก ดังนั้นแล้วเจ้าจงระวังความคิดและความรู้สึกที่โดยไม่รู้ตัวเจ้าจะดึงดูดสิ่งที่เจ้าไม่ต้องการเข้ามา จงเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ เมื่อเจ้าต้องการสิ่งใดจงขยายสิ่งนั้น เมื่อเจ้าต้องการสันติสุขและความชื่นชมยินดี จง ค้นหา พระพรมากมายที่เรามอบให้กับเจ้าแล้วมอบให้กับเจ้าอีก เจ้าจงคิดถึง รู้สึก และพูดออกมา และจิตวิญญาณของเจ้าก็ได้รับการบรรจุผ่านถ้อยคำของเจ้าเมื่อเจ้าขอบคุณเรา เมื่อเจ้าขอบคุณเราในทุกๆวัน จิตวิญญาณของเจ้าก็ได้รับการบรรจุและเติมเต็ม เราบอกถึงความล้ำลึก ที่เจ้าสามารถครอบครองได้อย่างง่ายๆแต่ใครที่จะเชื่อ ผู้ใดที่เชื่อก็จะได้ครอบครอง ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อ17ถึง18พระองค์เสด็จมาประกาศสันติสุขแก่ท่านทั้งหลายที่อยู่ไกลและสันติสุขแก่ผู้ที่อยู่ใกล้ เพราะโดยพระองค์ เราทั้งสองพวกสามารถเข้ามาถึงพระบิดาโดย พระวิญญาณองค์เดียวกัน ให้พี่น้องได้เป่าประกาศตามนะคะได้วาง มือของท่านที่หัวใจของท่าน ขอบคุณพระบิดา ที่พระองค์ บรรจุถ้อยคำของพระองค์ ที่เป็นอาหารแห่งชีวิต ลงมาในจิตวิญญาณของลูก จิตวิญญาณของลูกอิ่มเอม จิตวิญญาณของลูกแข็งแรง จิตวิญญาณของลูกสุขภาพดียอดเยี่ยม เพราะได้รับอาหาร ที่เป็นถ้อยคำของพระองค์ ที่สร้างชีวิตของลูก พระเยซูเป็นพระวาทะ ที่มาบังเกิดเป็นมนุษย์ และลูกกำลังดื่มพระเยซู ที่เป็นพระวาทะ ลูกอิ่มเอม ลูกเต็มล้น ทุกสิ่งที่เป็นพระองค์ เต็มล้นอยู่ในจิตวิญญาณของลูก ใช่แล้วลูกได้รับทั้งหมด ที่เป็นพระองค์ อย่างแยกจากกันไม่ได้ ลูกดื่มด่ำ อยู่ในความรักของพระองค์ อยู่ในสันติสุขของพระองค์ ลูกครอบครอง สิ่งล้ำค่า เหมือนที่องค์พระเยซูคริสต์ครอบครอง ลูกเต็มล้นด้วยสติปัญญา เหมือนที่องค์พระเยซูคริสต์ เต็มล้นด้วยสติปัญญา เพราะว่าพระเยซูตรัสว่าที่ฉลาดกว่าโซโลมอนก็อยู่ที่นี่แล้ว นั่นคือพระองค์ และพระองค์อยู่ภายในลูกแล้ว พระองค์เป็นสติปัญญาที่บริสุทธิ์ ยิ่งกว่าสติปัญญาของโซโลมอน พระองค์เต็มล้นด้วยสิทธิอำนาจและฤทธิเดช และพระองค์อยู่ภายในลูก ใช่แล้วลูกเต็มล้นด้วยสิทธิอำนาจและฤทธิเดช ให้พี่น้องหายใจลึกๆ ใช่แล้วลูกเต็มล้นด้วยสิทธิอำนาจและฤทธิเดช จิตวิญญาณ จิตใจ ร่างกายของลูก สัมผัสและรับรู้ ชีวิตของลูก ถูกเติมเต็ม ด้วยพระเยซูคริสต์ เมื่อศัตรูมองมา ที่ลูก จะพบพระเยซูคริสต์ ลูกขอบคุณพระองค์ กับสิทธิพิเศษ ของการเป็นบุตรของพระองค์ ที่ลูกได้รับ ความล้ำค่า ของการเป็นเนื้อเดียวกัน ลูกได้เข้าใจ ในถ้อยคำที่บอกว่า เข้าสนิทอยู่ในเรา เข้าสนิทอยู่ในเรา ลูกเข้าสนิทอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ อย่างแยกจากพระองค์ไม่ได้เลย ลูกไม่มีความหวาดกลัวใดๆทั้งสิ้น เพราะทุกพื้นที่ชีวิตของลูก เต็มล้นด้วยพระองค์ ลูกนั่งอยู่ในตำแหน่งแห่งชัยชนะ ลูกเชื่อ ลูกไว้วางใจพระองค์ ลูกเต็มล้นด้วยสันติสุข ลูกเป็นนิรันดร์กาล ลูกเป็นนิรันดร์กาล ทุกสิ่ง ที่เป็นจิตวิญญาณของลูก รับรู้ เรื่องราวทุกอย่าง ทุกสิ่งที่ลูกดำเนินชีวิตในโลกนี้ และตอบสนองกับพระองค์ในโลกนี้ ไม่ได้จบอยู่ในโลกนี้ แต่พระองค์จัดเตรียมบำเหน็จมากมาย ทั้งในโลกนี้ และในสวรรค์ ไว้ให้ลูกแล้ว เพราะพระองค์ตรัสว่า ถ้าไม่มีที่อยู่ เราจะบอกเจ้าแล้ว แต่เราไป เพื่อจัดเตรียมที่อยู่ เป็นอันมากให้กับเจ้า พระองค์จัดเตรียม ที่อยู่ให้ลูก ในสวรรค์ พระองค์จัดเตรียม ที่อยู่ให้ลูก ในโลกนี้ พระองค์จัดเตรียม ครอบครัวฝ่ายวิญญาณให้กับลูก ในโลกนี้ พระองค์จัดเตรียม ทุกๆสิ่ง ที่ลูกต้องการ และจำเป็น ในชีวิตของลูก ในพันธกิจของลูก สนับสนุนแผนงาน ที่พระองค์ให้ลูกทำในโลกนี้ ทรัพยากรทุกๆอย่าง พระองค์จัดเตรียมไว้ให้แล้ว พระองค์เป็นเจ้าของลูก พระองค์เป็นผู้เขียนชีวิตของลูก ลูกไว้วางใจ ลูกเป็น สมบัติของพระองค์ ลูกขอยินยอม ให้พระองค์ครอบครองทั้งหมด ลูกไว้วางใจ ในแผนงานของพระองค์ ที่มีในชีวิตของลูก ขอบคุณพระองค์ ในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน